Hello my friend. กลับจากโรงเรียนลูกสาวก็อยากจะกินส้มตำนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมีส้มตำหัวโคราบี้นะคะเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ซื้อมาหัวละเก้าโคนนะ สี่สิบห้าบาทค่ะ ดีกว่ากินมะละกอนะคะ มะละกอโลละหกร้อยห้าสิบ เป็นเหนื่อยๆนะคะ ไปโรงเรียนมาแล้วก็ รู้สึกว่าเราจะเหนื่อยๆ เรียนมามันหนักสมองนะคะทุกคน เรียนแล้วมันปวด ปวดสมอง <laughs> มันไม่โล่งนะคะทุกคน มันไม่แบบเออเหมือนก่อนหน้านี้นะ แบบ อยู่บ้านเฉยๆนะ ไม่ได้เรียนไม่อะไร น่ารักเนาะ น่ารักนะคะทุกคนเห็นไหม น่ารักไหม หัวโคราบี้ค่ะ ถังขยะอยู่นี่นะจ๊ะ ทำไงปอกไงล่ะเนี่ย น่าจะไม่สำเร็จนะคะ ต้องเอามีดนะคะ ครึ่งหัวก็น่าจะพอแล้วทุกคน ไม่ต้องกินเยอะหรอก เดี๋ยวตำแล้วก็ใส่ขนมจีนด้วยนะคะ ออกัสเขา คงจะเป็น วันมามากนะ รู้สึกอยากกินอะไรแซ่บๆ ลูกมาอยู่ด้วยก็พยายาม ทำอาหารไทยให้เขามากๆหน่อยนะคะ ตอนพี่กันอยู่คนเดียวพี่กันก็กินอาหารฝรั่งนะคะ กินง่ายๆนะ ไม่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  ไม่กินอะไรยุ่งยากนะคะ เพราะว่าเป็นคนขี้เกียจ แต่พอลูกมาเขาก็จะบ่นอยากกินนั่นอยากกินนี่เด็กเนาะ ก็ทำค่ะทำ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร สวัสดีค่ะ ทั้ง สี่สิบเก้า ดวงตานะคะ ขอบพระคุณนะ ตอนนี้พี่กันกำลังจะทำเอ่อส้มตำหัวโคราบี้นะคะ ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอลงไป อ้าว อย่าลืมใส่กุ้งแห้ง เดี๋ยวโดนติดลิขสิทธิ์อีกนะคะทุกคน เพลงส้มตำเนาะ เพลงพระราชนิพนธ์ใช่ไหม อุตะ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ ล้างหน่อยนะจ๊ะ ล้างหน่อย เครื่องนี้นะเวลามีใครแบบว่าข้อความเข้านะคะ เขาจะติ่งนิ่งติ่งนิ่ง พี่กันน่ะมี มีไอเนี้ยเยอะมากเลยนะคะ จะไม่โชว์ยี่ห้อนะ อันเนี้ย เห็นสีก็น่าจะรู้นะ แต่อันเนี้ย จะแพงหน่อยนะคะทุกคน อร่อยค่ะ อันเนี้ยอร่อย อร่อยมาก แพงค่ะแต่อร่อย แต่ตอนนี้ก็ยังกินอันนี้ไปอยู่นะคะ กินอันนี้ไปก่อนนะ อันนี้ซื้อที่เดนมาร์กนะคะ แพงมากเลย หกสิบห้าโครนนะ สามร้อยกว่าบาทนะคะเนี่ย หกห้าสามสิบนะ สามร้อย สามร้อยยี่สิบห้าบาทนะเนี่ย ขวดเนี้ย ซื้อเมืองไทยไม่ไม่ได้ ไม่กี่บาทเองนะ อันนี้ไม่มีขายนะคะ ยี่ห้อนี้ไม่มีขาย ยี่ห้อนี้ก็ไม่มีนะ อันนี้ซื้อมาจากเมืองไทยนะคะ เดี๋ยวโชว์มากไม่ได้นะ เดี๋ยวโดนอีก เราไม่รู้ว่าโดนไม่โดนนะคะ แต่ว่าเราไม่โชว์ดีกว่าเนาะ เพื่อนๆทั้ง เจ็ดสิบแปด ท่านนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจ ไอเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะทุกคน ดูดิ มันจะได้ไหมเนี่ย สับเอาแล้วกัน กล้องไกลไปหรือเปล่า ทำสไตล์ตามสไตล์คุณพัฒสอนนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ ฝานมะละกอก็ไม่เป็นหรอกนะ ปกติอยู่เมืองไทยไม่เคยตำส้มตำนะคะทุกคนตำไม่เป็นนะ แต่พอมาอยู่เมืองนอกอ่ะ พอมันอยากมันก็ต้องทำนะคะ มันเป็นสั้นๆไปนะเนี่ยไม่ ไม่ work นะคะไม่ work ไป นี้ดีกว่า นี่น่าจะอร่อยกว่านะ เนี่ยทุกคนบอกว่า เฮ้ย ทำอะไรเป็นมั่งยายคนนี้ <laughs> ปกติใช้แต่คนอื่นนะคะไม่ไม่ทำเองนะ อยากกินอะไรก็ใช้น้องสาวนะแล้วก็ไม่ก็เพื่อนๆนะคะ ทำอันนี้ให้กินหน่อยทำอร่อยไปไปยอเขานะคะแล้วก็จะได้กินนะ ก็เลยไม่ได้ทำเองนะ รสชาติก็จะแบบว่าเหมือนมะละกอนะคะแต่ว่าอร่อยกว่านะก็จะออก หวานนิดๆนะคะทุกคน หวานนิดๆอร่อยค่ะไม่มีกลิ่นนะคะ ไม่มีกลิ่นค่ะแล้วก็กรอบมากเลยนะคะ กรอบกรอบนะอร่อยค่ะพี่กันชอบเนี่ยไปหามาตั้งนานแล้วนะเนี่ยเพิ่งจะได้นะคะ เพิ่งจะเจอเมื่อวานก็เลยซื้อมาสองหัวนะคะ ว่าจะเอามาแกงส้มก็อร่อยนะคะทุกคน พี่กันชอบกินแกงส้มใต้นะ แกงส้มใต้ค่ะ เพราะว่ามีพริกแกงเยอะเอามาจากไทยนะคะเพราะว่าพี่กันเพิ่งกลับเมืองไทยมาตอนเอ่อ ตอนเดือนพฤศจิกายนนะคะ กล้องไกลจังเหรอ ก็อยากให้มันอยู่ไกลๆไงไม่อยากให้มันอยู่ใกล้ ถึงยังเห็นยัง เอาไกลๆไงเออเอา ก็อยากจะเสนอหน้าเท่าไหร่หรอก ทำเป็นเหมือนคนทำไม่เป็นเนาะ พอแล้วมั้งเนี่ย กระเด็นกระดอนนะทุกคน กระเด็นกระดอน ชิ้นเบลอเบล่าเลยทำเป็นเหมือนแบบว่า ส้มตำ อะไรนะหลวงพระบางนะเขาจะทำเส้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย ใหญ่ๆอย่างนี้ไปเลยนะ เพราะไอ้นี่มันไม่ดีไง ซื้อ ตอนซื้อมาก็ลืมเทสเนาะ ซื้อจากมิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะคะมันเป็นคู่กันนะแพ็คคู่นะ ใครเข้ามาแล้วเราก็ไม่ได้ทักทายใครเลยนะคะ ทักทายพอแล้วพอแล้วไปหาพริกก่อนนะทุกคน อ๋อ แล้วใส่ไอ้ไอ้นี่ไง ขนมจีนไหมลูก ใส่นะคะ ลูกอยากให้ใส่ขนมจีนนะคะทุกคน ไปเวฟซะหน่อยนะขนมจีนมันอยู่ในตู้เย็น เวฟมันจะเป็นไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ ทุกคนดูเส้นขนมจีนนะ เห็นไหม เส้นเบลเลอร์เบล่านะคะทุกคน เส้นขนมจีนเวียดนามไงคะเห็นไหม ใหญ่มากเลยค่ะ เสียงดังนะเสียงดัง คุณอำพรสวัสดีจ้าพี่พิมพ์สวัสดีค่ะ เต็งตองชาแนลสวัสดีจ้า ขอบคุณนะคะ กำลังจะตำส้มตำหัวโคราบี้นะคะทุกคน น่ากินจ้ะแซ่บๆน่ากินมากจ้า เดี๋ยวเวฟขนมจีนก่อนลูกน่าจะเป็นวันมามากนะคะรู้สึกว่า อยากจะกินอะไรแซ่บๆนะคะอุ้ยสิบเอ็ดนาทีแล้วเหรอ เร็วมากเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวก็จะลงไลฟ์แล้วล่ะ เมื่อกี้เข้ามาเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มรู้สึกว่าจะ เป็นปลาทูแล้วนะ จะโดนทอดทิ้งแล้วนะคะเพราะว่าเข้ามาไม่ถึงร้อยนะ เมื่อเช้ายังมาห้าร้อยกว่าค่ะแต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันใกล้แล้วเนาะ ก็ดีแล้วแหละโอ้ยฉันลวกไปหมดแล้วจ้าเกือบร้อยโอเคค่ะ ไม่เป็นไรหรอกพี่พิมพ์เพราะว่ามันใกล้แล้วจริงๆแล้วพอเขามาดันน่ะมัน รู้สึกว่าไม่อยากไลฟ์อะมันเป็นยังไงไม่รู้นะ <laughs> เหมือนโดนกดดันยังไงไม่รู้ เออ โอเคค่ะจะลงไลฟ์แล้วนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มาช่วยนะคะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบายจ้ะเลยไม่ได้เห็นส้มตำเลยนะบ๊ายบายจ้า